คือตอนนี้ไอ้ร่างพรบคาสิโนเนี่ยมันออกมาแล้วล่ะนะคะเพราะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่ารายละเอียดข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราอาจจะได้ติดตามบ้างจากกรณีของสื่อที่มานำเสนอว่าโอเคเรื่องของคนที่จะ มาขออนุญาตใบอนุญาตจะต้องมีราคาเท่าไหร่ยังไงคนที่จะเข้าไปเล่นต้องจ่าย 5,000 ต้องอายุเกิน 20 อะไรก็ว่ากันไปแต่มันมีมุมนึงที่น่าสนใจนะและอยากให้มีการติดตามว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยความน่ากังวลว่าสังคมไทยเราจะเต็มไปด้วยบ่อนคาสิโนอย่างถูกกฎหมายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม
มันจะเกิดขึ้น คือในมุมและตอนแรกที่หนิงคิดเนี่ยนะคะกับคำว่า Entertainment Complex เนี่ยคือเราก็พอไปได้เห็นในต่างประเทศบ้างคือมันจะเป็นแบบอาณาจักรที่มันยิ่งใหญ่อ่ะมันต้องใหญ่มากๆอ่ะเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีทุกอย่าง
อืม
มีทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยนะ
แบบลาสเวกัส
หรือจะไปมาเก๊าอย่างเงี้ยหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราอ่ะ
อาๆ
ฝั่งตรงข้ามเราอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่ามันเป็นอาณาจักรที่มันใหญ่โตมโหฬารเรานึกภาพแบบนั้นว่า
อืม
มันคงจะต้องใหญ่โตมโหฬารแล้วมันคงมีแค่ไม่กี่ที่หรอกมั้งที่มันจะต้องมีทุนรอนในการจะทำ
อืม
Entertainment Complex ที่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ แต่มันมีมุมนึงที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเป็นสส.นนทบุรีจากพรรคประชาชน นายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจโพสต์ Facebook คือเขาเนี่ยไปดูรายละเอียดของไอ้ตัวร่างพรบคาสิโนเนี่ย ซึ่งพอฟังแล้วเฮ้ยมันน่าคิด มาตรา 41 ให้สถานบันเทิงครบวงจรตั้งอยู่ในบริเวณเขตพื้นที่ตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นโดยจะต้องประกอบไปด้วยธุรกิจสถานบันเทิงตามบัญชีแนบท้ายของพรบนี้อย่างน้อย 4 ประเภทร่วมกับคาสิโนฟังแบบนี้อาจจะงงนะคะว่ามันหมายความว่าอะไรทีนี้ไปดูบัญชีแนบท้ายก่อนในบัญชีแนบท้ายเขามีการเปลี่ยนเงื่อนไขนิยาม คือคุณสสคนนี้บอกว่ามันมีการเปลี่ยนเงื่อนไขนิยามให้ มี คาสิโนเนี่ยมีขนาดเล็กลงโดยกำหนดว่าจะต้องทำอย่างน้อย4ประเภทจาก10ประเภทในบัญชีแนบท้าย10ประเภทที่ว่ามีอะไรบ้างห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารไนท์คลับดิสโกเทคผับหรือบาร์สนามกีฬายอชและครูซิ่งคลับสถานที่เล่นเกมสระว่ายน้ำและสวนน้ำสวนสนุกแล้วก็9คือพื้นที่สำหรับส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อปแล้วก็10กิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายประกาศกำหนด กฎหมายข้อนี้ระบุว่า คุณจะต้องมีประเภทของบัญชีแนบท้าย4+1หมายความว่าใน10อย่างที่หญิงเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เลือกมาแค่ 4อย่างก็พอแล้วก็บวกกับคาสิโน
อืม อืม อืม
นึกออกไหมคะ
อาๆๆ
หมายความว่าอะไร คุณสสก็บอกว่าคุณนึกภาพตามนะว่าพอมันเป็นแบบนี้ว่าแค่4+1แปลว่าท้ายที่สุดมันจะมีบ่อนเล็กๆกระจายไปทั่วประเทศแทนการมี Entertainment Complex ที่เราคาดหวังว่ามันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบกลุ่มพาครอบครัวมาเดินห้างจับจ่ายใช้สอยเที่ยวตามแลนด์มาร์คต่างๆคือเรียกว่าภาพที่เราเคยมองเอาไว้ว่ามันจะเป็น Entertainment Complex ขนาด XL อะค่ะขนาดใหญ่
อืม
มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในกฎหมายบอกว่าคุณมีแค่4อย่างพอ
อืม อืม
ตามบัญชีแนบท้ายแล้วบวกกับคาสิโนเข้าไป
อืม
เขาก็เลยมองภาพว่า เอ๊ะ มันจะทำให้มันเกิดไอ้ลักษณะบ่อน ขออภัย Entertainment Complex เล็กๆ ไซส์ S แบบเนี้ย
อา
เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ของประเทศแทนที่จะเป็นขนาดใหญ่มโหฬารแบบภาพซ้ายมือที่มันเป็นแบบอาณาจักรยิ่งใหญ่หรือเปล่า
เออ
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ก็น่าสนใจ
เอออันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจนิดหนึ่งยิมไปภาพตัวหนังสือเยอะๆเมื่อกี้ผมเห็นอันหนึ่งนะอันนี้ก็จะมาขยายความ
ค่ะ ค่ะ
เสริมคุณหนิงนะ ตอนท้ายเนี่ย นะ เขาบอกว่าบัญชีแนบท้ายหลักโดยหลัก4อย่างตามบัญชีแนบท้ายแล้วบวกคาสิโน นะ โรงแรม โรงแรมนี่ก็ไม่ได้ระบุว่ากี่ดาวอะ
อืมกี่ดาวก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกไหมเออ กี่ดาวก็ได้5ดาวก็ได้6ดาวก็ได้หรือ2ดาว3ดาวโรงแรมแบบเวลาเราไปหรือเซลส์เขาจะไปต่างจังหวัดก็ต้องประหยัดงบประมาณเนี่ยคืนหนึ่ง300 400 700 800ก็ได้
อืม เอาแค่ให้นอนอะ
ไอ้เนี่ย เอออันนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะเข้าข่ายอย่างที่คุณสสคนเนี้ยกังวล เพราะว่าพอโรงแรมเล็กๆเนี่ยสระว่ายน้ำเขาก็มีไหนโรงแรมที่ไหนก็มีสระว่ายน้ำทั้งนั้นน่ะสระขนาดเท่าไรก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมล่ะสระเล็กสระใหญ่
ค่ะ
เออส่งเสริมว่าทำ OTOP มีบูธขายไอ้กระจาดกระเจิดอะไรที่ชาวบ้านเขาทำสักบูธหนึ่งอะพอไปพิธีอะ ก็ OTOP เดี๋ยวนี้
<chuckles>
OTOP มันเกลื่อนน่ะ นะ
เออ
เออได้หมดเลยสถานที่เล่นเกมก็เอาตู้เกมมา
ค่ะ
<laughs> ตู้เกมสมัยที่หนีโรงเรียนไปเล่นเกมอะอย่างงั้นน่ะ
เออ
นะ
เออนั่นน่ะสิ
ถ้าตีความตามกฎหมายบ้านเราศรีธนญชัยเยอะอยู่แล้วไปกลัวอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เออ
นั่นแหละเนี่ยแหละก็น่าคิดนะคะน่าคิดอยู่นะ
นะ อืม
อืม
คือ มีคนบอกว่าเออล่าสุดเนี่ยเห็นญี่ปุ่นเขาก็จะลงทุนใช่ไหมเอ๊ยลงทุนสร้างไอ้บ่อนคาสไอ้ Entertainment Complex เนี่ยแหละถ้าเรียกแบบรัฐบาลเนี่ย ก็มูลค่าเป็นหลายตังค์อยู่นะครับคนบอกเนี่ยเห็นไหมประเทศอื่นเขาก็มีก็ถูกประเทศอื่นก็มีอีกมุมหนึ่งประเทศอื่นก็มีก็แสดงว่ามันก็มีคู่แข่งอะ ใช่ไหม เออแล้ว เหมือนที่คนเขายกตัวอย่างอะ เพื่อนบ้านเราก็มีเนี่ยติดชายแดนเราน่ะเจริญไหมอะ
อืม อืม
เจริญหรือเปล่า เออ
หนิงเคยดู
นะ
ยูทูบเบอร์ไทยอะที่ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ
อืม
ข้ามไปฝั่งของสปปลาวอะที่เขามี
อืม
เขตพิเศษ ของจีนน่ะ
อาๆ คิงโรมันน่ะแถวนั้นน่ะ
มันก็เงียบ เออค่อนข้างเงียบเหงาพอสมควรเลยแหละ
อา
เออแล้วมันก็ทำเป็นอาณาจักรใหญ่โตมโหฬารมากเลยอะแต่ว่ามันก็เงียบเหงาแล้วเออเอาเป็นว่าแบบ โอเคอาจจะมีคนไทยนะข้ามเรือไปเที่ยวฝั่งนู้นบ้างในวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าในคลิปที่เขาไปอะเงียบเหงามากเลยนะ
อืม
อืมแล้วก็ไม่ได้มี
อืม
มันดูแล้วแบบเอ๊ะถ้าเป็นมันเกิดแบบนี้ขึ้นในประเทศไทยจริงๆ มันจะมีแบบความคึกคักเหมือนกับที่ คนที่เขาเห็นด้วยเขาคาดการณ์ไว้ไหมนะว่ามันจะกระตุ้น
อา
GDP สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมโหฬารมหาศาลอย่างเงี้ยนะคะ
อา
อืม
คือบทเรียนจากโควิดเนี่ยนะสิ่งที่เราได้เรียนรู้คืออะไรรู้ไหม คุณนันทิยาคุณผู้ชม คือเศรษฐกิจที่พึ่งพาคนอื่นเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะ เราพึ่งพาการท่องเที่ยวเนี่ยพอโควิดปุ๊บคนเดินทางไม่ได้อะ
ค่ะ
เรียบร้อยเลยเห็นไหมภูเก็ตอะเรียบร้อยเลย หรือเมืองท่องเที่ยวพัทยงพัทยาเนี่ยเรียบร้อยเพราะว่าเราต้องพึ่งพาเงินของคนอื่นเขาที่เขามาเที่ยวเรา นะในขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างสิงคโปร์เราเห็นมาเลเซียเราเห็นว่าวันนี้เขาก็มีบทเรียนเขาพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพคนของเขาให้ทันกับโลกยุคใหม่การผลิตแบบใหม่อุตสาหกรรมแบบใหม่ วันนี้เรายังไม่ชัดเจนเรื่องพวกนี้นะเรายังวางยุทธศาสตร์อยู่ที่เงินของคนอื่นอยู่ ซึ่งโอเคแหละมันวูบวาบนะไอ้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยไอ้เรื่องคาสิโนยิ่งวูบวาบเข้าไปใหญ่เลย วันหนึ่งเขามีที่อื่นที่ดีกว่าเขาก็ไปอย่างเงี้ย แล้วเราทำยังไงเราก็จะมีแต่ตึกร้างๆ
อืม
แล้วแต่ว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ภายในประเทศยังไงเราจะบังคับเอาลูกเต๋าที่ผลิตจากเมืองไทย มันจะเล่นสักกี่ลูกอะลูกเต๋าอะ ในบ่อนบ่อนหนึ่งใช้ลูกเต๋ากี่หมื่นลูกอะ หรือไพ่ต้องผลิตในเมืองไทยอย่างงี้เหรอ
แล้วยัง ไม่นับรวมแบบยังไม่นับรวมผลกระทบเนาะด้านสังคมที่จะเกิดขึ้นอีกอะว่ามันก็เป็นแบบ
อา เมื่อวานผมเห็นคุณเวไหมคุณเวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์คุณเวอยู่ซิดนีย์เนี่ยนะ
ต้นทุนที่เราเสียไปอะ ค่ะ
เป็นแฟนรายการเราคุณเวบอก มีคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยนะ เวลากลับมาบ้านอย่างเงี้ย ก็ เอาเงินมาเก็บเงินมาใช่ไหมแล้วก็มีบางส่วนน่ะ นะเผลอไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปเข้า Entertainment Complex นี่แหละเข้าคาสิโนเนี่ยกลับไปก็
อืม
หน้าซีดหน้าเซียวกันไป ไอ้เงินที่
หมดตัวใช่ไหม
เออทำมาทั้งปีเนี่ย
อืม
นะ
โอ้โฮ
กลับไปหาอ่านดูนะรัฐบาลกลับไปหาอ่านพระราชหัตถเลขาของรัชเกล้ารัชกาลที่5นะ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่5เมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปเนี่ย ท่านเขียนจดหมายมาถึง ผมจำไม่ได้แล้วเจ้าฟ้าองค์ไหนนะลูกของท่านนั่นแหละประมาณว่าเล่าให้ฟังว่าท่านก็ไปเล่นเนี่ยไปทดลองดูที่ว่าโอ้มันบอกขนาดคนที่ไม่ชอบเล่นอย่างพระองค์ท่านเนี่ยนะ ท่านใช้คำว่าคนที่ไม่ได้ชอบอย่างฉันเนี่ยยังรู้สึกสนุกเลยอะ
อื
นะ
มๆๆอืม
โอ้ แล้วลองคิดดูที่ไอ้คนที่ชอบเนี่ยมันจะมัวเมาขนาดไหนน่ะ
ขนาดไหนเออ
วันกลับมาเนี่ยพระองค์เลยให้มีการยกเลิกไอ้เรื่องอากรบ่อนเบี้ยคือเลิกเรื่องบ่อนเมื่อก่อนนี้เรามีรัฐมีรายได้จากการเก็บอากรบ่อนเบี้ยใช่ไหมท่านเห็นถึงพิษภัยของมันนะ
ค่ะ
ท่านเลยให้โปรดให้เลิกหมดเลยนะนี่เรากำลังจะย้อนกลับไปส่งเสริมไอ้พวกแบบนี้กันอีก
ค่ะ ค่ะ แต่ดูแล้วเป็นนโยบายเร่งด่วนด้วยเนาะ
อืม เร่งด่วนมากเลย
ดูแล้วเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆล่ะเพราะเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนด้วยนะคะ
เออ
ก็ <chuckles> ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ตามนั้น <chuckles>
อันนี้พวกที่แนวศาสนานี่ต้องออกมาต่อต้านนะเวลาบอกเฮ้ยต้องเอาอันนู้นอันนี้นะอันนี้เห็นกันยังเงียบกันอยู่นะเออนะ
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
ไปเรื่องอื่นนะ
ค่ะ เรื่องอื่นตอนนี้ก็ เมื่อวานเขาก็เคาะเวลากันเนาะ เรื่องของการแถลงนโยบายนะคะ
อืมๆ
ก็ได้ไปทั้งหมดเนี่ยคือ2วันนะคะ พฤหัสกับศุกร์ 29 ชั่วโมงนะคะ ก็ฝ่ายค้านก็ได้ไป 13 ชั่วโมงแหละ ก็ไม่ได้มี ประเด็นอะไรนะคะ เมื่อวานก็มีการจัดแบ่งเวลากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางพรรคประชาชนก็บอกว่าเอาล่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้เต็มที่นะคะ กับการอภิปรายในรอบนี้นะคะ เรื่องของการจัดสรรเวลาคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะคะ ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงบอกว่า ตอนนี้เนี่ย นักข่าวก็ถามว่าได้มีการคุยกับพลังประชารัฐแล้วหรือยัง เพราะพลังประชารัฐก็คือเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะ มาเป็นฝ่ายค้านแล้ว มีการแบ่งเวลากันแล้วหรือยัง คุณปกรณ์วุฒิก็บอกว่ายังไม่ได้มีใครมาคุยเลยนะคะ ก็คุยกับทางวิปรัฐบาลแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะมีการจัดการยังไง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาประสานนะคะ เดี๋ยวคงจะได้มีการคุยกันในอนาคตนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คงจะต้องก็รอดูนะคะ ฝีไม้ลายมือฝีปากของทางพรรคประชาชน แล้วก็พรรค พลังประชารัฐนะคะ ที่ตอนนี้ก็
อืม
ผันมาเป็นฝ่ายค้านแล้วนะคะ ว่าจะมีลีลาการอภิปรายอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ คนบอกโอ้นี่ถ้า ลุงป้อม อภิปรายสัก5นาที10นาทีนี่ก็คงเป็นมิติใหม่นะคุณนันทิยานะอ้อนะ <chuckles> อ้าวในฐานะหัวหน้าพรรคอะแล้วเป็นสสบัญชีรายชื่ออะ
<chuckles>
เออน่าจะเป็นสภาที่น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรเลยทีเดียวนะเออ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
น้องยิมน้องยิมแหมเข้ามาแซวนะน้องยิม อย่าดูถูกลุงป้อมนะลุงป้อมผมนี่เวลาอภิปรายนี่นะอาจจะดุเด็ดเผ็ดมันก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นแบบดุเด็ดแบบคุณเฉลิมอะไรอย่างงี้นะแต่อาจจะ
<chuckles> อืม
ลีลาเฉพาะตัวนะ เออ
อืม
<chuckles>
<chuckles>